โอ้ Light is bright ฮะ เนี่ย โอ้เฟลนะฮะ โซ่นี่แดงหน่อยเนาะ อืม ก็คือนี่ขัดได้ ล้าง
อ่า ถ้าทางจะขัดไม่ออกก็ต้องเปลี่ยนใหม่เงี้ย
อ่ะ ขัดไม่ออกเปลี่ยนไปให้ลูกค้าเลย นะฮะ เปลี่ยนเป็นสีอะไร สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน แล้วแต่ลูกค้าเลือก
ธรรมดามีสีเดียว
อ่า มีสีเดียว สีอะไรฮะ
ปกติเลยครับโซ่ธรรมดา
เหรอ สีเงิน
ก็สีออกเงินเงิน
ก็คือไซส์ของเขาเลยใช่ไหมฮะ ไซส์เก้า speed ของเขาเลย
ครับ
เงินของสเตนเลสแท้เลย
อ่าผสม
ผสมนะ นี่นะฮะ ก็คือว่าไม่คิดตังค์เลย เปลี่ยนให้เลย
ครับ
เนาะ โอ้โห นี่นะฮะ อันนี้คือเฟล นี่นะฮะ รถเมกานะ แบรนด์เมกานะ ลื่นๆอย่างนี้ ลื่นไหลมากนะฮะ ตอนนั้นอยู่ตรงนู้นนะ แขวนอยู่ตรงนู้นนะฮะ ไม่มีใครสนใจ ตอนนี้เริ่มมีคนสนใจแล้วนะ <laughs> นะ อ่ะ เดี๋ยวเซตเกียร์หน่อยฮะ ได้ตั้งเกียร์ยัง เดี๋ยวเขาจะ test test speed ให้นะเนี่ย
ลงเกียร์ก่อน
อ่า ปรับจูนให้หมดเลยนะฮะ เนี่ย เนี่ยมีสีตรงนี้นะฮะ ก็ปรับให้ มาลองปั่นได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเขาจัดการให้ตรงนี้ นะ ก่อนจะลองปั่นเนี่ย ให้พี่เขาล้างให้ได้เลยนะฮะ ชอบคันไหนเนี่ยมาดูได้เลย เทียบไซส์เทียบอะไรเรียบร้อย นะฮะ แล้วก็ลองปั่นตรงเนี้ยนะฮะ เนี่ยมีถนนตรงเนี้ยให้ให้ลองปั่นได้เลยนะ ตรงเนี้ย บริเวณเนี้ยปั่นได้ เดี๋ยวผมพามาดู บริเวณเนี้ยปั่นได้หมดเลย ไม่มีรถเลยนะฮะ ไม่ต้องกลัว เนี่ยปั่นปั่นไปตรงนี้ โรงเรียนประถม แล้วก็อ้อมมาตรงนี้นะฮะ มีซอยเล็กๆเนี่ย อ้อมไปอ้อมมาตรงเนี้ย วนวนรอบตรงเนี้ยนะฮะ ปั่นได้เลย นะฮะ ให้เขาเซตให้ แล้วก็ปั่นปุ๊บ อ่ะ ตรงไหนมีปัญหาอะไรให้เขาเซตให้ได้เลย นะฮะ นี่นะฮะ อันนี้คือเฟล แหมล้างแล้วจะเห็นคราบรอยนิดหน่อยนะฮะ เนี่ยถ่ายให้ดูเลยนะฮะ มีรอยนิดหน่อย เป็นธรรมดานะของรถมือสอง เนาะ คือปกติตอน add ไลน์มาเนี่ย จะเอาเนี่ยเขาก็จะถ่ายให้ดูนะฮะ รถแต่ละคันก็จะถ่ายได้เลยว่าคันนี้มีตำหนิอย่างนี้นะ อย่างนี้ อย่างนี้นะ โอเคไหมนะฮะ เขาไม่ได้แบบว่า แอบนะ อย่างช่องผมผมก็ถ่ายดูเลยเนี่ย มีตำหนิอะไรเนี่ยผมก็ถ่ายดูเลยเนี่ย อย่างเงี้ย มีรอยนิดหน่อยนะ แต่แค่หมื่นสองเองนะ คันนี้หมื่นสองไม่ได้ รถอเมริกาเลยนะ อ่ะตรงไหนเป็นสนิมเป็นอะไรเดี๋ยวเขาขัดให้นะฮะ ราคาแค่หมื่นสองนะฮะ อย่างถูก นี่นะฮะแล้วหมื่นสองไม่พอนะฮะลดอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์หมื่นหนึ่งก็พันห้า นะหมื่นสองก็ประมาณพันกว่าบาทพันหกพันเจ็ดนะฮะลดลงไปอีก เหลือเต็มที่ก็หมื่นนิดๆคิดดูนะฮะ ได้แบรนด์ระดับนี้นะฮะเฟล นี่นะฮะ ขอบคุณมากครับ นะสวยนะฮะนี่แล้วก็มีรถจักรยานที่เข้ามาใหม่อีกหลายคันเลยนะฮะนี่ มีเมอริด้านี่นะฮะทางนี้คือรถที่เข้ามาใหม่นะฮะจะวางไว้แถวหน้า บางคนอยากได้รถที่เข้ามาใหม่นะฮะอันนี้คองนาโก้ นะฮะ แล้วก็เนี่ยแถวนี้จะเป็น ล็อตล็อตที่เข้ามาก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะยังมีค้างอยู่นี่เบนชี่ไม่น่าไม่น่ารอดนะจริงๆอ่ะ นะเนเน่เจ็ดนะฮะ นะ พูดถึงไม่น่ารอดนะฮะ <laughs> เนเน่เจ็ดนี่อีกคันหนึ่ง นี่อิมพอสโซก็ไม่น่ารอดนะฮะ นะ เดี๋ยวใครเห็นนะผมว่าไม่น่ารอดนะฮะมีอีกหลายคันนะ นี่นะฮะเมอริด้า นี่คันนี้สีเงินเชียว สวยนะฮะสีเงินโอ้ถ้าล้างแล้วจะขนาดไหนที่ดูนะฮะ เมอริด้า ราคาที่นี่นะฮะก็เริ่มต้นที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเอง นะจะเห็นได้ว่าลดลดแล้วเนี่ยเหลือไม่กี่ตังค์เอง เนี่ยเฟลคันนี้โอ้โหคันนี้ก็สวย นี่นะฮะ โอ้โหนี่ เฟลเยอะนะฮะเฟลก็เยอะ เฟลนี่เอามาจอดเรียงกันเยอะเลยเนี่ยใจแอนเฟล นี่ เฟลนะฮะ ของอเมริกานะเป็นแบรนด์ แบรนด์ดังของอเมริกาเลยนะฮะ ที่เราตรงนี้เอา Specialized ไปล้าง แล้วก็มีใจแอนนะฮะของไต้หวันก็มีแฟนๆเยอะนะให้ผมทำใจแอนก็มี เนี่ยมายังอยู่เลยคันนี้มายังอยู่เลยนะ คันนี้มายังอยู่เลย นี่นะฮะเฟล เฟลใจแอนนะฮะคอนนันเดล อ่าเทคเทคนี้มาไม่ค่อยเหลือนะไม่รู้ แฟนเทคเยอะจริงๆเลยนะฮะแฟนขับเทคเนี่ยผมว่า วันก่อนก็มาก็ไปแล้วนะฮะ นะส่วนใหญ่เทคมาเนี่ยผมเห็นตรงเนี้ยเทคไม่ค่อยเหลือเลยนะ คอลาเทคนะฮะออเบียออเบียสนะฮะ นี่นะฮะของฝั่งยุโรปนะฮะ Specialized คันดำนี่ นี่นะฮะ Specialized แล้วแอนชอนะฮะ โอ้ใจแอนนี่ก็สวยสีนะฮะ คือคือบางทีเห็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าได้ล้างแล้วมันขึ้นนะฮะเงาวับเลย นี่นะฮะ โอ้โห อันนี้คอลาเทคนะคอลาเทคของประเทศอะไรผมจำไม่ได้นะต้องขออภัยนะ เพื่อนเพื่อนสมาชิกใครจำได้ก็ นะแนะนำผมได้นะผมจำไม่ได้จริง นะฮะ แบรนด์มันเยอะ ออเบียออเบียออเบียนี่ก็ของทางฝั่งยุโรปแหละแต่จำไม่ได้ที่ไหนนะ เยอรมันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเนาะ ล้อก็สวยนะ อ๋อล้อตรงนี้นี่แหละเดี๋ยวเขาเปลี่ยนให้นะฮะล้อไหนที่ ที่ลอกเขาเปลี่ยนให้ ใจแอนคันนี้ก็สวยนี่ใจแอนเนี่ย นะ ใจแอนนี่เยอะนะฮะใจแอนนี้รู้สึกจะผลิตจักรยานเยอะที่สุดในโลกเลยมั้ง นะออกขายทั่วโลกเลยนะฮะ อ่า ตอนนั้นมีเทคตรงนี้ก็หายไปแล้วนะฮะเมอริด้าคันนี้ ฝั่งนี้จะส่วนใหญ่จะเป็นคาร์บอนนะฮะฝั่งฝั่งแถวนี้ รถคาร์บอนก็มีนะฮะหลายคันอยู่นะ นี่นะฮะ จักรยานคาร์บอน นี่ อันนี้จะเป็นเมอริด้านะฮะ เป็นกึ่งกึ่ง gravel นะคันนี้ นะดูล้อนะ เอ่อไม่เรียบเท่าไหร่เนาะ นี่นี่ gravel ต้องคันนี้นี่ของแท้ gravel นะฮะ ล้อใส่ขอบสูงได้นะฮะ นี่นะฮะ เพราะว่าเขาเผื่อไว้นะฮะเผื่อ เผื่อเผื่อให้สามารถใส่ล้อที่ขอบสูงได้ขอบใหญ่ได้นะเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะฮะจะเห็นได้ว่าต่างกันนะตรงนี้จะแคบหน่อยถ้ารถเสือหมอบเนี่ยตรงนี้จะแคบนะฮะเห็นไหมแต่ gravel ตรงนี้จะจะกว้างนะฮะสามารถใส่ล้อขอบใหญ่ได้นะฮะนี่เป็นดิสด้วยนะฮะ ข้างหน้าก็เหมือนกันนะฮะ ข้างหน้าก็จะเผื่อ นี่นะฮะเผื่อไว้ นี่นะฮะ ให้เผื่อใส่ใส่สามารถยกล้อขอบใหญ่ได้นะฮะ อันนี้สวยนะ กำลังเป็นที่นิยมนะฮะ gravel เป็นเสือหมอบสายลุย นะฮะใส่ใส่ใส่ดอกยางที่ใหญ่ๆได้ นะ อ่ะสนใจมาดูได้นะฮะเดี๋ยวผมปักแผนที่เบอร์โทรไว้ให้หมดเลย นะครับ ถ้าท่านใดสนใจเนาะ ก็นี่นะฮะนนทรีกลการเป็นโกดังเสือหมอบที่ใหญ่ที่สุดแล้ว นะฮะใหญ่ที่สุด ในย่านนี้เลยนะฮะกทมนี่เลย เน้นเสือหมอบนะฮะเน้นเสือหมอบอย่างเดียวเลยนะฮะ ใครที่เป็นสายนี้นะฮะสายเสือหมอบเนาะ มาดูได้เลยนะฮะ โอ้สวยงาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเจาะตัวอย่างรถเป็นคันๆไปดีกว่านะเป็นชุดๆไปว่า รถสวยๆอย่างเงี้ย เนาะ เป็นยังไงนะฮะ ดีไหมเจาะเป็นยี่ห้อที่แบบแปลกๆไปเลยนะฮะ